สี่วิธีนะคะ สังเกตเขาว่า เอ๊ะ เขาหวั่นไหวกับคุณแล้วจริงๆหรือเปล่าค่ะ วิธีแรกเลย เขาจะสนใจในสิ่งที่คุณสนใจอยู่นั่นเอง คนที่เขาชอบคุณหวั่นไหวกับคุณนะคะ คุณสนใจกิจกรรมอะไร เขาก็จะศึกษาหาความรู้ในเรื่องเรื่องนั้น โค้ชชะเอมจะยกตัวอย่าง ถ้าสมมุติว่าคุณชอบวิ่งออกกำลังกาย อ่ะ เขาก็จะพาตัวของเขาเองค่ะไปวิ่งออกกำลังกายกับคุณด้วย เพื่อที่จะได้ใกล้ชิดคุณมากขึ้น แล้วก็ปรับตัวเองให้เข้ากับคุณได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ สเต็ปถัดไปข้อที่สองค่ะ แสดงความรู้สึกไม่สบายใจเมื่อคุณหายไป หรือว่าขาดการติดต่อ อ่ะ โค้ชชะเอมจะเล่าให้ฟัง ปกติเคยแชทคุยกันประจำ แล้ววันดีคืนดีอยู่ๆคุณเงียบหายไป เขาเริ่มว้าวุ่นในใจแล้ว เขาเริ่มหวั่นไหวแหละ เออ ว่า เอ๊ะ คุณหายไปไหน เอ๊ะ ทำไมขาดการติดต่อ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ คุณยังเหมือนเดิมอยู่ไหม หรือว่าคุณไปมีคนอื่นอยู่หรือเปล่านะคะ เขาจะเกิดอาการแบบไม่ค่อยสบายใจ มีความกังวลใจอะไรแบบนี้นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าคุณติดต่อกลับมาปุ๊บ เขาจะรู้สึกดีใจเป็นพิเศษเลย แล้วก็ถามเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับคุณนะคะ แบบกระตือรือร้นเลยนะ เนาะ สเต็ปถัดไปข้อที่สามค่ะ เล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเอง อ่า พยายามจะ present ตัวเองให้คุณรู้จักว่า เฮ้ย คุณเขามีดีอะไร เออ ในชีวิตของเขาทำอะไรนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณได้รู้จักตัวตนของเขาได้มากขึ้น แล้วจะทำให้คุณได้เข้าใจในชีวิตของเขามากขึ้น ในช่วงแรกอะ แน่นอนว่าทุกคนโปรโมทสิ่งดีๆเกี่ยวกับตัวเขาทั้งนั้นแหละค่ะ เพื่อที่จะหยอดดูว่า เอ๊ะ มันมีความต้องการที่คล้ายกันไหมนะคะ แล้วตัวเขาเองอ่ะ เขาก็ทำแบบนั้นเช่นกัน เพื่อที่จะเอาใจคุณนะคะ โปรโมทเกี่ยวกับตัวเขา เรียกว่าการโปรโมทตัวเองแล้วกันเนาะ <laughs> ง่ายดีนะคะ เพื่อที่จะทำให้สาวสนใจนั่นเอง อันนี้นะคะ เขาจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเขา หรือแม้กระทั่งเรื่องครอบครัว เรื่องชีวิตของเขา เรื่องพี่น้องของเขา แม้กระทั่งเรื่องเพื่อนของเขา อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเขา เขาก็จะแชร์ริ่งให้คุณได้รับรู้ทั้งหมดเลย เพราะว่าคุณคือคนที่สำคัญนั่นเอง สเต็ปถัดไปข้อสุดท้ายข้อที่สี่ค่ะ คอยส่งยิ้มและให้กำลังใจคุณ เวลาที่คุณไม่สบายใจ เวลาที่เจอหน้าคุณเนาะ เขาก็จะส่งยิ้ม อ่า คือ คือมีแต่รอยยิ้มอะ เวลาที่เจอกันเขารู้สึกตื่นเต้น เอาแค่ง่ายๆว่า เอ่อ อยู่ๆเนาะ แชทคุยกันอยู่แล้วก็วิดีโอคอลกัน อ่า เขาก็จะเห็นหน้าคุณผ่านวิดีโอคอล เขาก็จะยิ้มไม่หุบเลย รู้สึกแบบตื่นเต้น รู้สึกเขิน แล้วก็คุยกับคุณแบบหน้าตาสดใสนะคะ คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า คู่ของคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า เวลาวิดีโอคอลคุยกันเขาก็จะยิ้ม มีความสุขชอบในแบบที่คุณเป็นเห็นหน้าคุณเขาก็จะยิ้มแบบดีใจมากเลยนะคะ อันนี้คือคนที่เขาหวั่นไหวไปกับคุณแล้วอ่ะคุณสามารถสังเกตได้เลยโดยไม่ต้องถามนะ เราสังเกตแค่พฤติกรรมเขาก็จะแสดงออกมาว่า เอ๊ะ หมายความว่ายังไง step ความสัมพันธ์เนี่ยมันพัฒนาคืบหน้าไปถึงไหน เราสามารถที่จะบอกรักบอกชอบเขาได้ไหม เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียฟอร์ม โอเคไหมคะ แล้วทีนี้ในการบอกรักการอยาก commitment อะโค้ชอยากจะทำให้มันประสบความสำเร็จได้วัยคุณครูมีอะไรที่จะแนะนำไหมคะอ่าโค้ชมีนะคะสีผึ้งเนาะที่จะนำพาให้การเดทครั้งนั้น การบอกชอบครั้งนั้น ในการเจอตัวครั้งนั้นของคุณประสบความสำเร็จได้ไว เพราะว่าสิ่งนี้นะคะผ่านการปลุกเสกเมตตามหานิยมขั้นสูงเนาะเน้นในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมเสริมในเรื่องของความรัก ความพึงพอใจ ความชอบ การที่เราแชทกับคนคนนั้นอยู่แล้วเรารู้สึกดีกับเขาอ่ะเขาก็รู้สึกดีกับเรา โค้ชจะบอกเลยนะ อันดับแรกคุณต้องให้เวลาให้มากพอเนาะอันนี้คือสิ่งสำคัญเวลาที่เราจะบอกชอบหรือบอกรักใครสักคนหนึ่งผู้หญิงก็บอกได้ค่ะ บอกก่อนได้เอมใช้แบบนี้แหละ <laughs> บอกก่อนเสมอค่ะ ฉันชอบฉันก็บอกเลยนะคะนะแต่ว่าเราต้องดูเวลาชัดเจนนะว่าเช็คจากสี่ข้อที่โค้ชพูดว่าเอ๊ะมีตรงไหมถ้าสมมุติว่าเวลาที่ใช่เวลาที่เหมาะสม การที่เราบอกไปอ่ะทุกอย่างมันจะราบรื่นแล้วที่สำคัญคือเวลาที่เราบอกไปนะโค้ชบอกว่าให้พกตัวนี้แล้วก็ขออธิษฐานกับสีผึ้งนะขอให้สิ่งนั้นนะประสบความสำเร็จในเรื่องที่เราอยากจะบอกรัก อยากจะบอกชอบใครสักคนหนึ่งแล้วการตอบกลับมาสำหรับเขามันจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณมากๆเลยค่ะ บูชาสีผึ้งทักแอดชะเอมได้เลยค่ะ